มาแล้วครับโดนแล้วครับ โดนแล้วครับโอ้งัดเลยครับ มามามาอัดมา ตั้งคันขึ้นตั้งคันขึ้นเออ งัดมา ผ่าต่อมาเลยเออ เออ มาแล้ว มันหนักอะไรมาดูดิ อ้าว <laughs> มันหนัก หนักอะไรเนี่ยโอ้โห นี่ครับเบลเลอร์ครับ กระมังใหญ่ ดูดูดู สวัสดีครับร้านอูฟิชชิ่งครับวันนี้พวกเรา มาตกปลาอยู่ที่หมายเกาะกลางบ้านเก่าหมายไต๋ต้อมนะครับ แมวแมว <laughs> มันมาแล้ว นะปลดให้พร้อม เดี๋ยว นี่ครับบรรยากาศ ยามเย็นเราก็มาทำกับข้าวกินกัน ลาบปลาต้มปลาครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับลาบปลาเรา ต่อไปก็จะเป็นต้มปลาครับ นี่ครับอาหารเสร็จแล้วครับ ต้มปลา ลาบปลา ผักครับนี่บรรยากาศยามเย็นครับ ชิวๆสบายๆครับ ครับ ครับเช้ามาเริ่มกินเลยครับ บรรยากาศตอนเช้าครับ ลมทั้งคืนนะครับเมื่อคืน ลมคลื่นครับปลาเริ่มกินแล้วครับตอนเช้า
มันลงมาแล้วทลายหนึ่ง อันนี้ทลายสองตัวนี้
โอ้มันเก็บพวกนี้เจ้าตาลขายหมดเลย
ไปแล้ว
มันเลยปลาน้อยปีนี้
ทำไมมันไปหัวที่หัวต่ำอย่างนี้
ครับโอ้โหตัวใหญ่มากครับปลากระมัง ไปแล้วครับไปแล้ว แบบรัวๆครับ นี่ครับวันนี้ พวกเราอูฟิชชิ่งก็มาอยู่ที่หมายเกาะกลางหมายไต๋ต้อมนะครับ ก็ค้างคืนไป1วันกับ1คืนละ แล้วจะออกตอนเย็นนี้วันนี้จะมาลุ้นว่าจะมีปลาใหญ่ไหม แต่ปลาขาว ปลา กระมังกินแบบรัวๆเลยครับกินกลางวันครับ เข้าจัดมาก ครับเดี๋ยวรอติดตามผลงานต่อไปครับ หมายไต๋ต้อมครับผม นี่ครับหลังจากที่อากาศร้อนมากครับวันนี้ก็มาแล้วครับนี่ มืดมาเลยเต็มที่เลยครับ เนี่ยเรามาตกปลาแทเจอ ทุกทีทุกรอบครับ มานะครับ ตกมาจะได้เย็นๆอากาศร้อนมาก ครับ นี่ครับตอนนี้ก็บ่ายแล้วครับ เราเตรียมตัวเก็บของกลับบ้านแล้วครับ บรรยากาศก็ร้อนครับหลังจากฝนตกก็ร้อนเหมือนเดิม นี่ครับ ปลาก็พอได้ครับปลาขาว นี่ครับ ปลากระมังครับพอได้ครับ พอได้ปั้นเหยื่อตลอดครับได้วัดตลอด แต่ปลาใหญ่ก็เข้านิดหน่อยแต่เอาตัวไม่ได้ปล่อยไว้ก่อนครับ เลี้ยงไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาเอาใหม่ครับ นี่ครับ ครับเราก็เจอฝูงปลานิลครับนี่ดู ลูกปลานิลครับเต็มเลยครับ หมายเกาะกลางเนี่ย นี่ครับปลานิลมีนะครับอ่าง ห้วยโสมง นี่ครับฝูงลูกปลานิล ดูครับดู นี่ดูไปละ เป็นฝูงครับนี่ ไปแล้ว
ปลานิลน้อยก็จะกิน
เยอะครับปลานิลเยอะอยู่ นะครับผลงานวันนี้ครับ ไปละ นู่นเลยขึ้นเลย นี่ผลงาน หมายเกาะกลาง
อย่าเพิ่งไปยกกันยกกัน
ยก หนักนะ
โอ้ย
โอ้ นี่
ไฮโล
นี่ครับ อูนั่ง นั่นแหละ นั่งลง นี่ครับ สายขาว
รู้สึกว่า